ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ครับเราก็จะมารีวิวคอปเตอร์ไม้ไผ่กันนะครับ
นี่
จริงๆมันก็ไม่ใช่คอปเตอร์ไม้ไผ่นะมันเป็น แบบว่าที่ปัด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 
ปัดแล้วมันก็จะบิน
อ่ะไหนเกสทำให้ดูหน่อย
โหแต่มันไม่แน่นเลย
นี่ไปตรง
อ่ะมันไม่แน่น
แข็งแยง
โอ้โห โอ้ได้ดี ไม่ ถ่ายไม่ทันเลยดูดิ
อ่ะลองเอาไปใส่โดราเอมอน
โดราเอมอน
มอน
ไปใส่หัวโดราเอมอน โดราเอมอน
ตก เอ้า มัน ไงลองเอาไปใส่ โดเรมอน
โดราเอ มอน
นี่เอาวางไว้หลังโดเรมอนมันก็จะเหมือนแบบว่าตัวนั้น อุ้ย เดี๋ยว
มันต้องเป็นแมวนอน
ชึบ ว้าย
มันไม่ได้
ใส่นะ
หรือว่ามันต้องใส่ นี่ไง
นี่ไงได้แล้วนี่ไง
โดราเอ
ปล่อยปล่อยปล่อย
ปล่อยมันก็ไม่ได้หรอ
ไม่นี่ เราต้องทำให้มันตรงๆก็
ได้เมื่อกี้
นี่ไงได้แล้ว
โดราเอ
มอน
มอนจริงๆเลยอะ
มอน
ถ่ายรูปหน่อยมอน
ชึบ